รถสไตล์ เอ็ม พี วี เน้นการประหยัดน้ำมัน และเน้นเกี่ยวกับการใช้ในครอบครัวค่ะ Toyota Innova ค่ะ รุ่นนี้จะเป็น สองจุดศูนย์ Hybrid Premium ค่ะ คันนี้ค่ะเป็นเครื่อง สองพัน นะคะ ภายนอกเป็นการออกแบบที่ทันสมัยยิ่งขึ้นค่ะ และภายในค่ะรองรับความอเนกประสงค์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเบาะหนังนะคะ และเป็นรถแบบ สาม แถว เจ็ด ที่นั่งค่ะ แบบแถวที่สองนะคะ จะเป็นแบบ captain seat ด้วยนะคะ ปรับด้วยระบบไฟฟ้าพร้อมที่รองรับน่องด้วยนะคะ ภายในจะเป็นแบบ two-tone ค่ะ ระบบพวงมาลัยจะเป็นแบบ multifunction มี paddle shift ด้วยนะคะ เครื่องเสียงรองรับ Apple CarPlay Android Auto คันนี้สุดแสนจะพิเศษเร้าใจกับราคาค่ะ ราคาอยู่เพียงแค่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน ค่ะ ไมล์เราวิ่งอยู่เพียงแค่ สองหมื่นเจ็ดพัน กิโล และรถ เอ็ม พี วี สไตล์ครอบครัวแบบนี้สนใจมาชมรถได้เลย ติดต่อแปมที่ โตโยต้าชัวร์ซัมมิตสาขาอ่อนนุชค่ะ